ดิ้นแรงๆเลยจานดิ้นแบบบุกตีน้ำขาตีน้ำไปด้วยให้น้ำกระจายไปเลยแล้วพี่ปุ้ย
ดิ้นหมุนไปเลย ดิ้นหมุน
จานว่าเดี๋ยวคอยสิแกะยางออกเด้อ
ห่วย
อันนี้การแสดงครับ
จักวาย
เป็นแค่ตัวเป็นอาจารย์
แชร์บ่ แชร์บ่
แค่แค่ เอาเพียอะไรแค่ เอาเพียอะไรไล่นะ
จานอด
เอาเพียอะไรแค่
ขาดก็แผล อืม
เพียอะไรน้ำ
มันแสดงขาดนี่อืม
อันนี้แค่ยางเนี่ยต่อไปไอ้ตุ๊กตายางแม่อาจารย์วัดเด่น
ของจริงครับ จับได้แล้วนี่ อืม ทีนี้ เอาฉากไหนทีนี้
ปั๊มเหมือนเดิมเดี๋ยวเขาเวียงแหปั๊มเอาใหม่
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
ปั๊มแบบหมุนที่เดิมที่เดิมอย่าขยับอยู่ตรงนั้นอ่ามันอยู่นั้นรอรอแหเขาเสร็จก่อน
เจ้าฮัดมันแม่ อย่าให้มันลัดเจ้าไง
อาบน้ำให้ลูกด้วยเอออาบน้ำเขาก่อนบอกเขาเล่นอยู่ลูกเล่นอยู่
เล่นก่อนลูกเล่นก่อน ไอ้น้ำอยู่ลูก
เจ้าของ
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
เพจ เพจเฮียตั้มหำต่ง เจ้าของบ่ได้อยู่ในเพจอะเนาะ
ช่วยกันช่วยกันลูก
บ่ อย่ามัน
อืมไม่เป็นไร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 
บ่ต้องแชร์นะ แชร์อันเดียว แปดร้อยแล้ว
ไม่แก่ของส่วน
เก้าร้อยแล้ว หนึ่งพันแล้ว
ตอนนี้เขากำลัง safety เรียบร้อยแล้วครับมัดแขนมัดขานไว้แล้ว แต่ว่าใส่แค่เป็น
ของจริงครับ
ตากระดิกไหม
เบิ่งเบิ่งตามันพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามา
ฐานนี้
มาจากพูดไว้ไว้
ปล่อยปล่อยปล่อยมันยัง
ฟังเรื่องนี้เลย
ปล่อยปล่อยปล่อยมันยัง
เชือกใครถือไว้เชือกใครถือ
นี่นี่ก็อาจารย์น็อตครับ
โอ้ยไว้ใจได้นะ
เออว่าเอาภาพเรื่องนี้ยัง เนาะ
เอาเข้าไปนี่เข้าไปนี่ หยุด
จระเข้หยุด
หยุด เอาไปสิโอ้โหเดี๋ยว
ก็จะส่งหยุด
อ่ะพร้อมนะแต่จอดปั๊มเร็วลงลงปั๊มอยู่
เอา
ลงไปก่อนอยู่จังหวะ
อาจารย์น็อตปั้มดิปั้มแขก
ปั๊มอยู่
เอาเลย
ปั๊มอยู่
นี่นี่เอาตอนนี้เลยนี่
ปั๊มอยู่อันนี้เลยเห็นไหมเห็นไหม
เอา เอาอาจารย์น็อตระวังระวังระวังมันกัดอาจารย์น็อต ว้าวว้าวว้าวปัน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 แหปันแห เรียบเรียบเรียบติดแหเรียบติดแหมันเรียบติดแหมันสิออกเรียบติดแหไปมันสิออก เขาไปยังไง จะบอกมาเขาไปอยู่ยังไง
เฮ้ย
ฮะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ฮะ
เจ็ดกูไปเลย
เอาขึ้นมาออกมาอุ้มเอาอุ้มเอาเออไปยังมาเนี่ย
ผมเสีย
มา
มา เก็บกูกินได้เพื่อบัดนี้
ออกกันออกกัน
ไปไปอุ้มเอาอุ้มเอา
อุ้มเอาอุ้มมาเลยตุ้มมาเลย
ตั้งแขน
ตุ้มมาเลย
เออ
โอ้ย ตุ้มไปตุ้มไปตุ้มเอาอุ้มเอากลางอุ้มเอา
เออ
ไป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 
โอ้ยคุณหาแล้ว กองลงกองลงกองลง
ของแท้
เมียเลยมาเนี่ย ตายตายตาย
เอาไปเฮ็ดยังกินมาเนี่ย
ฮะ
อะไรเรา
โอ้
ฮะ เอาไปเฮ็ดยังกิน
เขาเฮ็ดยังกินละเกีย
ก็ไปปิ้งกินแล้ว
จู้แล้ว
ไม่
จู้เขียวมันจู้มัน
มาจู้กระลาบสันตัว
เฮ็ดยังเฮ็ดเอาตอนนี้
ไม่มีวะล่ะเนี่ย
คันตัวนี้เอาเอาขี่ขี่อ้อนออกเนี่ยด้วยตัวนี้
แล้วที่อะไรเอาคนออกจากแหคน
กีดมาแล้ว
โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง
ดูแล้ว
ออกมาเลย
ผูกไว้เสียผูกไว้แล้ว
เดี๋ยวติดตามกันครับ
ขาดเพราะอะไรนี่นี่
สิเป็นเมนูยังเดี๋ยวติดตามกัน
ค่อยๆออกค่อยๆออกมันจะไป
เบิ่งเลย
ข้าแก้วมันของแก้ว
ค่อยๆออกเจ้าน่ะออกมา
ผูกไว้แล้วมาเนี่ยผูกข้อไว้แล้วอย่าดิ้นอย่าดิ้น
เอาแก้วมาก่อน
คนน่ะออกมาปุ๊บไปเลยจัง ดึงแขวมา โอ้
โอ้ยจานวัด ของพี่หยุดถ่ายยัง จานวัดห่วยลืมรายงานตัว
สวัสดีครับผมอาจารย์นอครับนี่ โอ้ฝนตกมาขึ้นในน้ำท่วมนี่ แขมาจะทางไหนวะนี่จับได้ตัวนึงครับนี่ ผูกไว้แล้วนี่ล้างไว้เลยนี่
ของแก้ว
โอ้สบายครับ
เอ้ากราบสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้ว ครับเฮียตั้มหำต่ง ชาแนล ติดตามครับเมนูหนังเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ล็อกข้อได้ป่ะนี่
ครับผม
อยู่กับแพ้ป่ะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปของแท้ได้เนี่ย เสร็จเสร็จ
โอ้ยยังคือเอาไปจะสิ
มึงพี่น้องของแท้ไหม
หงเด้เอาจะ
ถ้าบ่หัดปากมันคือสิสวบแล้วล่ะ
ให้น้ำจับหน่อยเอาลุงบอยถ่ายรูป
ขึ้นหลังเลยขึ้นหลังเลย เออเออ
ลงทุนหลายวันนี้กูบ่ยอมเด้อกูจะปวดไงนี่เด้อ
พอดีทาง เอฟ ซี เป็นใจดีครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับ เจ บี เรคคอร์ด ครับซื้อมาฝากโตหนึ่งพี่น้อง
จับไปแล้ววันนี้
สุดยอดตัวนี้ สุดท้ายมันก็จะเป็นอาหารเฮาแหละ
แต่ว่าไปบ่ยอมเด้อไปลงทุนหลายวันนี้ไปจะปวดไงนี่เด้อ
จัดไป ไปละอุ้มเอาอุ้มเอา
กูมาลูกกูมา ผูกไว้แล้ว หัดปากไปย่างนี่แล้วบ่เนี่ย
เอาพอแล้วพี่อันออกมาลูกพอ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 
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดเอาลงช่องด้วยเอาเอาชานนี้แหละ แบ่งแบ่งแล้วอันนี้เอา
เอาอันนั้น
ครับ
อันนี้ฟาด ธรรมดามันเอาตะหัว
อาจารย์อ๊อดของแท้พี่น้อง
ถ้าเขาถามตัวละหมื่นนะเพราะฟาร์มเขาบอกให้บอกตัวละหมื่น เพราะว่าเราซื้ออยู่ประมาณหมื่นห้าหมื่นหก
ไปเป็นนอกเลยบ่นี่
ครับ
หอมแก้มกันหอมแก้มกัน
หน่อยลูก
ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่าผมรักจระเข้
ไปจะขึ้นรัด
ใช่ละเฮ็ดไม่รู้เราเรียบร้อยไป
เอาลงน้ำแล้วไฟต่ำมันกัน
เป็นได้กับฝากติดตามด้วยครับใครอยากเบิ่งคลิปเขาไปเบิ่งในช่อง YouTube เฮียตั้มหำต่ง ชาแนลละกะ ผู้ใดที่มีโอกาสที่จะมา ตกปลาตกหยังอยู่พุทธมณฑลสายซีนะครับ กระทุ่มลมสิบเก้าแวะมาได้ครับฟาร์มฟิชชิ่งร้อยสี่นี่ฮอตแชร์ผมไปหาอาจารย์นอดตากล้อง แลนเร็ว ปล่อยปล่อยปล่อยละสู่บ้างอาจารย์นอดสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงน่ารักอีหลีสัตว์เลี้ยงเจ้า โอ้โหย่านวะ
พี่อันพี่อันไม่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 อัน
พอแล้วมึงบ่หูย่านเลยมึง
ไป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 เอาน้ำไป
เอาแท้เราเด้อครับวันนี้เอาเสียเราเด้อวันนี้วันใจ
อาจารย์วัดมันจะสีมันเด้อเขาว่า <laughs> เอาไปต้มยำมาสั่นอาจารย์วัดเขาว่า
เดี๋ยวได้ดูมันอยู่ที่จังหวัดนั่นแหละไป ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนล้างตัวก่อนเดี๋ยวไม่สบาย
จระเข้ไหมพ่อ
ไปไปล้างตัวก่อนมันอยู่นี่ทั้งวันเลยลูก
เบิ่งไกลๆ
ทั้งวันไป บายบายเดี๋ยว
เบิ่งตามัน
ครับเบิ่งครับไปเก่งเร็วเร็ว
การเคลื่อนไหวนะครับ
กดขามันนะเมา
พอแล้ววัดสบายเดี๋ยวบอยเรียนต่างงานแล้วเดี๋ยวไปโว้ย
ซอยจุว่าสั่นพี่น้องว่า อาจารย์ออด
จุปักจุปัก
ตาลูกไปให้เพิ่นนะ นี่ละเมียเจ้า ก็บอกอยากเห็นอาจารย์ออดสี่แขว่าสั่น
มองสีว่ะ
เอาพี่น้องยังได้กับฝากไปเบิ่งคลิป
ครับผม
ใน YouTube นะครับ
ติดตามตอนต่อไปอีกครับ
ในเฮาสิเฮ็ดหยังกินครับเมนู
ปลา
ย่าง
โอ้
เอาบอกเพิ่น
ย่างทั้งผัดทั้งนะครับ
สิย่างก่อนขั้นแรก
จับไปแล้วครับฝนตกแห้งใช่ว่ามันแตกฟ้ามันจะใส่ดอกมันขึ้นเนี่ย ไอ้พวกพอดีงานเข้าไป
ผู้ใดสนใจกะ สั่งได้เด้อครับ ตัวละหมื่นนี่แหละตัวละหมื่น หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าประมาณนี้ครับ
เอาเอาไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปนอนไปนอนข้างบน อาบน้ำให้สะอาดนอน
เออนอนกอดข้างเรื่องแต่ว่าตอนนอนแกะ
ผมผมต้องไปเปลี่ยนชุดนะ
ตอนนอนแกะปากออกน้ำเลย
เอาไปอาบก่อนนะตอนนี้ยังเลยอยู่เอาไปอาบน้ำก่อน แล้วนี่ก็ได้
โอเคครับฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ